อันดับพุ่งทันที FIVB ประกาศอันดับโลก วอลเลย์บอลหญิงไทย หลังจบสัปดาห์แรก ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 VNL 2025 สัปดาห์แรกที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 4 มิถุนายน วันที่ 8 มิถุนายน 2568 หลังจบสนามแรก ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ทำผลงานชนะ 1 และแพ้ 3 นัด โดยเกมส่งท้ายเป็นฝ่ายเอาชนะฝรั่งเศส 3-1 เซต ทำให้ได้คะแนนสะสมโลกบวก 6.5 คะแนน ซึ่งจากผลงานเกมล่าสุดทำให้อันดับโลกจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ของทัพนักตบลูกยางสาวไทย ที่เคยหล่นไปอยู่ที่ 17 ก่อนเกมขยับกลับขึ้นมาอยู่ที่ 14 ของโลกได้อีกครั้งด้วยการมี 188.72 คะแนน ขณะที่ในระดับทวีปยังคงรั้งอันดับ 3 ของเอเชียเป็นรองจีนเบอร์ 1 ที่มี 347.37 คะแนนและญี่ปุ่น อันดับ 2 ของเอเชียที่มี 346.16 คะแนนขณะที่อันดับ 4 คาซัคสถานมี 120.19 คะแนน